ช่วงคุยกับ TikTok Superstar ถ้าพูดถึงสาวประเภทสองที่มีชื่อเสียงบนโลก TikTok ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ เขาคนนี้มีผู้ติดตามกว่า เจ็ด ล้านคน และมีการกดถูกใจมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง โอ้โห ขอเชิญพบกับพี่อะ พี่อะ เออจามเสร็จหรือยังครับพี่
โคหาปื้อละบ่ะ
จะไหวไหมเนี่ย
วันนี้จะถ่ายเสร็จไหมอะ
ขอเชิญพบกับพี่อะตอม
สวัสดีครับน้องๆ
เอาพี่อะต๋อมไม่จามแล้วเหรอ วันนี้แต่งตัวมาสวยเลยนะเนี่ย
อุ๊ยนี่มันน้องแจ่มนี่ ติดตามน้องแจ่มมานานแล้วน้องแจ่มชอบพี่ไหมอ่ะ
ชอบเดทำไมยังไม่ชอบ
อุ๊ย
หมายถึงชอบแดกอะขอขาสักข้างเดโอ้เขินอะไรเนี่ย
ซุปตาเราไหวไหมเนี่ย เออพี่อะตอมครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะตอมนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าอะตอมทัตพล
โอ้เรียกยากกว่าเดิมอีก
หรือว่าเรียกอะตอมเออ <laughs> แค่นั้นแหละ
ทำไมถึงเป็นอะตอมอะพี่ไม่ได้อ่านว่าอะตอมเหรอ
ไม่ชื่อจริงๆอ่ะก็ชื่อต่อมใช่ปะต่อต่อมมีไม้จัตวาด้วยนะแล้วก็ชื่อพ่อแม่ใต้ก็คือต่อมมาเติมอะไปคือมันน่ารักไงมันเหมือนอะอะตอมที่เป็นโมเลกุลที่แบบเล็กที่สุดแบบเนี้ยแล้วก็ของเรามันเป็นต่อมไงมันไม่ไม่ไม่ซ้ำใครก็เลยเอ้ยถ้าเราเอามาใส่ดูดิมันก็เข้ากันดีอะตอมแบบเนี้ย
ชื่อขึ้นต้นด้วยอะน่ารักทุกคนนะโดยเฉพาะอาลัวอย่างเงี้ย
เหรอ
พี่อะตอมเป็นคนที่ไหนครับ
คนใต้เลยคนพัทลุงค่ะอ่ะพูดใต้ได้ไหม
อูจังก็กำเมืองเบ้ย
เป็นเป็นแจมพูดเป็นอยู่คำหนึ่ง
ไหนลองพูดดิ
ร้อยจังหู้
แนะนำที่เที่ยวในพัทลุงสักที่หนึ่งครับ
ต้องไปทะเลหน่อย
ที่ทะเลน้อยมีอะไรเป็น signature ครับ
มีผู้ชาย <laughs> แล้วก็มีแบบทุ่งดอกบัวแบบเยอะๆแบบเนี้ยแล้วนั่งเรือหางยาวไปชมไปเก็บดอกบัวกลางทะเล
ตอนว่างชอบทำอะไรครับ
เปิดเพลงก็ร้องเพลงเลยแล้วก็เต้นไปเลยนะก็จบแบบเนี้ยค่ะเต้น TikTok นู่นนี่นั่น
ชอบส่วนไหนในร่างกายของตัวเองที่สุดครับ
โอ๊ยชอบอะไรนะชอบปากเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนปากจัดใช่ปะเราชอบด่าพอเราด่าแบบว่าอุ๊ยปากเรามันน่าแบบน่าหลงไหลจังเลยแล้วก็มีขี้แมงวันที่ปากด้วยมีไฝอ่ะไฝเล็กๆอ่ะคนใต้เขาจะว่าใครที่มีขี้แมงวันที่ปากมีไฝที่ปากจะขี้ด่าแล้วหนูชอบปากเพราะหนูเกิดกับปากก็รู้จักหนูว่าคลิปด่า
แต่แจมชอบส่วนต้นขาอร่อยสุดเลย แล้วคนก็รู้จักแจมจากคลิปแดกนี่แหละ
ขอสามพยางค์ที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง
สวยแซ่บจุกจุกจุกอุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจุก โอ้ย <laughs> คำถามต่อไปเป็นคำถามพิเศษเลย ผมเชื่อว่า เอฟ ซี พี่หลายคนก็คงอยากรู้ คบกับแฟนได้ยังไงและใครจีบใครก่อน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะไม่เคยลงคลิปด้วยว่าเจอกันที่ไหนก็คือเป็นเด็กแถวบ้านแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะเป็นเพื่อนกับคู่แฝดหนูพี่เต้อ่ะคู่แฝดเขามาเที่ยวที่บ้านหนูอุ้ยใครมาวะหล่อจังเลยไอ้บ้านนี่หล่อจังคืออยู่อยู่แถวบ้านนะแต่ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วมันมาทุกวันมันมาทุกวันเลยแล้วเราแอบชอบไง แอบชอบอยู่ในใจ แต่ว่าเขาตอนนั้นเขาก็ยังไม่มีแฟนไง
แล้วใครชอบใครก่อนอ่ะ
หนูหัวปกเป็นผู้ชายอยู่ตอนนั้นน่ะเขาจะชอบหนูได้ยังไงเขาก็มาทุกวันเลยแล้วก็ขับรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ใช่ปะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แล้วหล่อจังเลยอ่ะแล้วตัดทรงหัวเห็ดแล้วสเปคเลยแล้วก็หัวขาวอุ้ยหล่อจังเลยอ่ะแอบชอบอยู่ในใจใช่ปะแต่มันยังไม่ได้บอกเกือบปีนะแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวแล้วตอนนั้นน่ะไปทำงานที่กรุงเทพเขาทักมาเหงาจังเลยแบบไม่มีหนูอยู่บ้านนะบ้านเงียบมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เริ่มพูดคุยกันพูดคุยกันทุกๆวันแล้วหนูทำงานได้ระยะหนึ่งก็กลับมาบ้านกลับมาปุ๊บก็เริ่มแบบเริ่มเลยไม่รู้เป็นแฟนกันตอนไหนนะกลับมาปุ๊บก็สมาเลเฮ่เริ่มกันเลย
ฮะเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ขอเป็นฟงเป็นแฟนกันเลยเหรอ
ไม่มีจีบกันก่อนหน้านี้หยอกหยอกกันอยากมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเพราะตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์เลยพี่เขาให้โทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งอ๋อเดี๋ยวเอาให้ดูนะเป็นเครื่องแรกที่เอาไปจีบกันก็คือสับเครื่องนี้ก็เลยเก็บไว้พังแล้วแต่ก็ไม่ทิ้ง
ชอบผู้ชายคนนี้ตรงไหนครับ
มันใจดีแล้วก็มันแบบมันได้หมดกับเราอะไม่แล้วก็มันไม่เคยอายใครด้วยถึงเราจะไม่ใช่ผู้หญิงแบบเนี้ยก็คือคบกันตอนเป็นแบบมัดจุกอันเล็กๆแล้วก็ผมสั้นเขาไม่เคยอายใครเลยเรื่องเงินทองไม่มีเลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาชอบอะไรในตัวเรา
ไม่เคยถามเลยเนี่ยจะเรียกมาถามนะเพราะไม่เคยถามเลยนะอยู่ไหนอะ
อ้าวพี่ฟุกไปทำอะไรบนนั้นครับพี่พี่ฟุกสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอถามอะไรนิดนึง
ถามว่า
อะไรที่ทำให้พี่ชอบอะต๋อมครับแล้วพี่ชอบอะต๋อมที่ตรงไหนครับพี่
<laughs> ชอบที่ที่ที่เขาเป็นเขาเนี่ยผูกพันครับ
คนนี้คือพี่ฟลุกแฟนพี่อะต๋อมนะครับทุกคนขอบคุณครับพี่ฟลุกคู่นี้เขาหวานจริงๆเลยเลือกสิ่งที่เป็นตัวเองที่สุดเป็นคนสวยหรือตลก
เป็นคนตลกแล้วก็ขำๆแบบนี้แหละไม่ใช่คนสวยเลยนะเพิ่งมาเพิ่งมาดูดีขึ้น
ชอบเที่ยวหรือชอบอยู่บ้าน
เป็นคนชอบเที่ยวมากเป็นคนไม่ชอบอยู่บ้านเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ติดที่แบบโอ๊ยไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวไม่มีนี่ก็ขับรถแว้นไปเลยค่ะ
ติดแฟนหรือติดเพื่อน
ปกติเป็นคนติดเพื่อนติดเพื่อนมากๆแฟนก็ติดเป็นครั้งคราว
โรแมนติกหรือซาดิส
โอ๊ยมาก็มันมาพร้อมกันเลยอ่ะทั้งโรแมนติกทั้งซาดิสมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
เราเข้าใจเรื่องเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ถามอะไรกันเนี่ยทำไมแจ่มไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เอานะไม่ใช่เรื่องของสัตว์
โอ้
เริ่มทำ TikTok ได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นทำ TikTok ตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้เล่น TikTok เลยเพราะว่าเล่น Facebook มาตลอดเลยหนูก็ลงคลิปใน Facebook คลิปด่าทั่วไปปุ๊บหนูก็เริ่มมีผู้ติดตามฐานแฟนคลับจาก Facebook วันนั้น Facebook โดนบล็อกไปสามสิบวันน่าจะด่าหยาบเกินไปอยู่ TikTok มาเล่นก็เล่นเล่นไปเล่นมาอุ้ยก็ลงลงคลิปด่าไปบ้างลงคลิปแบบสวยๆบ้างอุ้ยก็มีคนดูลงไปปุ๊บเอา TikTok แบนคลิปด่าก็เริ่มเริ่มขายสวยบ้างเริ่มขายตลกบ้างเพราะเราเป็นคนตลกไงก็เริ่มทำไปทำมาอุ้ยแล้วมีผู้ติดตามขึ้นมาตกใจจังเลยอ่ะวันแรกมีผู้ติดตามขึ้นมาพันกว่าคนแล้วรุ่งเช้าตื่นมาเป็นหมื่นคนคนดูคลิปเป็นแสนแล้วลงไปสองสามคลิปแรกก็คนดูเยอะแล้วทีเนี้ยผมก็มีคู่แฝดไงก็อ่ะมาถ่าย TikTok เล่นกันดีกว่าเขาไม่เขาไม่เคยรู้ว่าหนูมีคู่แฝดใน TikTok อ่ะคนก็เริ่มติดตามก็เริ่มชอบหนูก็เริ่มทำคลิปแกล้งคู่แฝดมาโดยตลอดเลยแต่นั้นยังไม่ได้ลงกับแฟนโน่นนี่นั่นปุ๊บก็มีคนติดตามบุ้มเข้ามาแป๊บเดียวคนตามหนึ่งล้าน ดันแรกประมาณเดือนกว่าๆช่วงเริ่มเริ่มต้นแล้วคือมันบูมมากๆยอดวิวตอนนั้นคือ TikTok มันยังไม่ปิดกั้นเหมือนตอนนี้
คลิปไหนที่ทำให้คนรู้จักเราครับ
น่าจะคลิปคลิปด่าคลิปพูดเลยคลิปแรกที่ลงไปว่าอะไรอะถ้าเขาคือจะเกลียดเราอะได้เกลียดในตัวเราอย่าไปเกลียดเพราะคนอื่นใช้มาเกลียด แค่คนที่ตัดสินเราโดยที่ไม่มารู้จักเราก่อนไม่รู้จักตัวตนเราเราจะไปแคร์มันทำไมสติค่ะสติ
เอ๊ะเขาว่าเราเปล่าวะ
สติ
อยากดังใน TikTok ต้องทำยังไงบ้างครับ
TikTok อะนะลงได้หมดเลยทุกคนดังได้หมดไม่ว่าใครก็แล้วแต่ลงได้หมดเลยไม่ว่าจะลงคลิปอะไรทำยังไงก็ได้เป็นตัวเองมากที่สุดแล้วคนจะมาชอบเราใน TikTok ก็คือจะดันคลิปเราไปเองเลยลงคลิปแปลกๆคลิปตลกตลก TikTok ชอบ
ขนาดกินขี้น้องแจมยังมีคนดูเลย
ก็พี่มันทุเรศไง โอ้
สำหรับคนที่ก๊อปคลิปไปลงหรือว่าเป็นบอทหรือว่าอะไรนะหนูไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะหรือว่ายังไงถ้าน้องอยากดังน้องต้องดังด้วยตัวตนของน้องจริงๆน้องต้องเป็นตัวของตัวเองก่อนคนจะมาติดตามน้องได้ยังไงถ้าน้องยังไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเขาจะรู้จักตัวตนของน้องได้ยังไง
ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากพี่อะต๋อมนะครับอ้าวเสียงหายอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนยังไงไปติดตามช่องพี่อะต๋อมด้วยนี่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับไปติดตามกันในทุกช่องทางเลยวันนี้ขอบคุณพี่อะต๋อมมากครับไว้มาลงช่องกันอีกนะครับบ๊ายบาย